แผนสำรอง ชองเรนาร์ดเป็นชาวยิปซี เขาเกิดในปี 1910 ในย่านที่พักอาศัยของชาวยิปซี ซึ่งหล่อหลอมให้เขาโตมากับเสียงดนตรีรอบกองไฟ เมื่อโตขึ้นเขาก็ได้เรียนรู้ดนตรีแบบชาวยิปซี ทั้งกีตาร์ แบนโจ และไวโอลิน เขาไม่ได้เรียนอย่างจริงจัง แต่ใช้วิธีครูพักลักจำจากผู้ใหญ่ เมื่ออายุ 13 ปี เขาก็หาเลี้ยงชีพด้วยดนตรีได้ และเมื่ออายุ 18 ปี ชองเรนาร์ดก็หาเงินได้มากพอที่จะแต่งงาน หลังจากนั้นเขากับภรรยาก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันในบ้านซึ่งเป็นเกวียนไม้แบบชาวยิปซี ภรรยาของเขาประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษแก้ว และทั้งเกวียนก็เต็มไปด้วยดอกไม้พวกนี้ คืนหนึ่งเขาทำเทียนล้ม กระดาษแก้วเป็นวัตถุติดไฟง่าย ไฟจึงลามไปทั่วเกวียนของพวกเขาภายในไม่กี่วินาที เรนาร์ดช่วยภรรยาได้ทัน แต่ร่างกายซีกซ้ายของเขาถูกไฟลวก แผลของเขารุนแรงมาก จนหมอเสนอให้ตัดขาทิ้ง เมื่อได้ยินเช่นนั้น เรนาร์ดก็ขอออกจากโรงพยาบาลทันที เขาใช้เวลา1 ปีต่อมาไปกับการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง และกลับมาเดินได้อีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร นิ้วนางและนิ้วก้อยข้างซ้ายก็ไม่อาจขยับหรือเหยียดตรงได้ นิ้วแบบนี้คงไม่มีทางเล่นดนตรีได้ อาชีพนักดนตรีของเขาคงมาถึงจุดจบแล้ว ทว่าในช่วงปี 1930 นั้น ดนตรีแจ๊สจากอเมริกาเพิ่งเข้ามายังฝรั่งเศส ไม่เคยมีใครได้ยินดนตรีแนวนี้มาก่อน มันแหกกฎเกณฑ์ทางดนตรีทุกข้อ และสร้างเสียงดนตรีที่แปลกใหม่ เมื่อได้ฟังเพลงแจ๊ส เรนาร์ดก็เกิดความคิดบางอย่าง ในเมื่อแจ๊สแหกกฎทุกข้อได้ เขาก็สามารถทำลายกฎต่างๆได้เหมือนกัน เขาไม่จำเป็นต้องเล่นดนตรีด้วยเทคนิคเดียวกับคนอื่น เขาเลิกเล่นแบนโจและไวโอลิน แล้วหันไปทุ่มเทให้กับการฝึกกีตาร์ การใช้นิ้วมือข้างซ้ายได้เพียง2นิ้ว บีบให้เขาต้องเล่นกีตาร์ในรูปแบบเฉพาะตัว ดนตรีของเขาฟังดูต่างจากแบบดั้งเดิม แต่นั่นเป็นเรื่องดีไม่ใช่เรื่องแย่ เขานำสไตล์การเล่นของตัวเองมาใช้กับดนตรีแจ๊สและผสมผสานดนตรีแบบยิปซีที่เขาซึมซับมาตั้งแต่เด็กเข้าไปด้วย ผลที่ได้ก็คือเพลงแจ๊สเพลงแรกที่หลุดจากกรอบวัฒนธรรมแอฟริกันอเมริกัน หากแจ๊สเป็นดนตรีแนวใหม่ ดนตรีของเขาก็ถือเป็นแจ๊สแขนงใหม่ เขาตั้งวงดนตรีร่วมกับนักไวโอลินที่ชื่อสเตฟาน กราเพลลี โดยตั้งชื่อวงว่า Quintet du Haut Cap de France พวกเขาปลุกแวดวงดนตรีในยุโรปให้ตื่นขึ้นมามีชีวิตชีวา และเรนาร์ดก็กลายเป็นที่รู้จักด้วยชื่อเล่นแบบชาวยิปซี นั่นก็คือจองโก้เรนาร์ด โดยคำว่าจองโก้ในภาษาโรมานี ซึ่งเป็นภาษาที่ชาวยิปซีใช้ แปลว่า ปลุก เขาได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักกีตาร์แนวแจ๊สที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาคิดค้นเทคนิคในการเล่นกีตาร์ วงดนตรีของเขานับเป็นหนึ่งในวงที่มีแนวเพลงเฉพาะตัว โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีแจ๊สเท่าที่มีการบันทึกเสียง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะนิ้วมือ2นิ้วของเขาไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไป ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเขาไม่สามารถเล่นดนตรีโดยวิธีเดียวกับคนอื่น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเขามองว่าสิ่งเหล่านั้นคือโอกาสไม่ใช่ปัญหา และโอกาสก็หมายถึงการสร้างสรรค์ คุณจะทำอย่างไรหากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นไปตามแผน และคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ แน่นอนว่าคุณต้องเปลี่ยนแผน ถึงแม้ว่าเราจะมีแผนที่ดีนะครับ แต่ในบางครั้งเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่เป็นไปตามแผนเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือปรับเปลี่ยนแผนการครับ แบรนด์ที่เชื่อถือได้ ในปี 1904 อามาเดโอ จิอันนินีสังเกตเห็นช่องว่างในตลาด ชาวซิซิลียากจนจำนวนมาก อพยพมาที่อเมริกาเพื่อสร้างชีวิตใหม่ บางส่วนปักหลักอยู่ที่นิวยอร์ก ในขณะที่บางส่วนซึ่งเป็นชาวประมงที่ทำงานหนักและมีฐานะยากจนมาก อยากอยู่ให้ห่างจากอาชญากรรมทั้งหลาย พวกเขาจึงมุ่งหน้าไปยังซานฟรานซิสโก จิอันนินีรู้จักและเข้าใจคนกลุ่มนี้ดี ว่าพวกเขาทำงานหนักและหมั่นอดออม และรู้ว่าพวกเขาต้องการธนาคารที่จะช่วยเก็บรักษาเงิน แต่ตอนนั้นยังไม่มีธนาคารสำหรับบรรดาผู้อพยพชาวซิซิลี มีแต่ธนาคารสำหรับชาวอเมริกันผิวขาวฐานะร่ำรวย เชื้อสายแองโกลแซกซอนที่นับถือนิกายโปรเตสแตนต์เท่านั้น และนั่นคือช่องว่างในตลาดที่อามาเดโอ จิอันนินีมองเห็น ธนาคารที่จะทำให้ชาวซิซิลีรู้สึกว่าตัวเองได้รับการต้อนรับ จิอันนินีไม่รู้จักการสร้างแบรนด์ แต่เขารู้ว่าควรตั้งชื่อแบรนด์โดยใช้คำที่เกี่ยวกับสิ่งที่คนกลุ่มนี้เชื่อมั่น เขาตั้งร้านเล็กๆ พร้อมทั้งติดป้ายขนาดใหญ่ไว้ด้านหน้าว่า ธนาคารแห่งอิตาลี ป้ายนี้ทำให้ชาวประมงซิซิลีรู้ว่านี่คือธนาคารสำหรับพวกเขา ไม่ใช่ชาวอเมริกันผิวขาวผู้ร่ำรวย ผลคือชาวประมงซิซิลีนำเงินเก็บมาฝากกับธนาคารแห่งนี้ แล้วธนาคารแห่งอิตาลีก็ประสบความสำเร็จ แต่แล้วในปี 1906 ซานฟรานซิสโกก็เสียหายหนักจากเหตุแผ่นดินไหว อาคารบ้านเรือนพังราบเป็นหน้ากลอง เกิดการจลาจลและปล้นชิงทรัพย์ จิอันนินีขี่ม้าลากเกวียนที่เต็มไปด้วยลังใส่ส้มฝ่ากลุ่มผู้ประท้วง แน่นอนว่าไม่มีใครสนใจพ่อค้าขายส้มที่ขี่ม้าผ่านไป แต่สิ่งที่คนเหล่านี้ไม่รู้ก็คือใต้กองส้มในลังเหล่านั้น คือทรัพย์สินทั้งหมดของธนาคารแห่งอิตาลี จิอันนินีรู้ว่าตราบใดที่ยังรักษาเงินเหล่านั้นไว้ได้ ธนาคารของเขาก็จะเปิดทำการต่อไปได้ เขาเดินทางไปยังท่าเรือที่ชาวประมงทำงานอยู่ และเดินหน้าเปิดธนาคารแห่งอิตาลีต่อ โดยสร้างโต๊ะด้วยการใช้ไม้กระดานวางพาดถังไม้2ใบ เมื่อลูกค้าบอกว่าต้องการกู้เงินเพื่อสร้างบ้านและธุรกิจใหม่ จิอันนินีจะถามลูกค้าว่าต้องการเงินเท่าไหร่ เมื่อได้รับคำตอบ เขาก็จะบอกให้ลูกค้าหาเงินครึ่งหนึ่งมาให้ได้ก่อน แล้วเขาจะให้กู้อีกครึ่งที่เหลือ วิธีนี้ช่วยพิสูจน์ว่าพวกเขาจริงจังและทำงานหาเงินได้ และจิอันนินีก็ภูมิใจเสมอที่ได้รับเงินคืนครบทุกเพนนี ธนาคารแห่งอิตาลีเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นธนาคารแห่งเดียวที่มีสาขาครอบคลุมทั่วรัฐแคลิฟอร์เนีย ถึงเวลาที่ธนาคารแห่งนี้จะหยุดอยู่แค่การเป็นธนาคารสำหรับชาวประมงซิซิลี เขาต้องการชื่อแบรนด์ที่ทำให้ชาวอเมริกันทุกคนรู้สึกว่านี่คือธนาคารของพวกเขา อามาเดโอ จิอันนินีต้องการปรับภาพลักษณ์องค์กร เขาจึงเปลี่ยนชื่อธนาคารเป็นธนาคารแห่งอเมริกาในปี 1930 ชื่อนี้ทำให้ธนาคารแห่งนี้ดูยิ่งใหญ่ มีประวัติความเป็นมาและสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ปรากฏว่าจิอันนินีคิดถูก ธนาคารแห่งอเมริกาเติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นธนาคารที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของอเมริกาภายในไม่กี่ทศวรรษ และเป็นหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วในปี 1958 พวกเขาก็เปิดตัวบัตรเครดิตเป็นครั้งแรกของโลก โดยตั้งชื่อให้มันว่า Bank Americard พวกเขาสร้างตลาดบัตรเครดิตซึ่งแผ่ขยายไปทั่วโลก นั่นหมายความว่าบัตรเครดิตไม่ได้มีไว้สำหรับชาวอเมริกันเท่านั้นอีกต่อไป ธนาคารจึงต้องปรับภาพลักษณ์อีกครั้ง พวกเขาต้องการชื่อที่สื่อถึงอิสรภาพที่ลูกค้าจะได้รับจากบัตร ซึ่งก็คือการมีเงินติดกระเป๋าเสมอ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนเมื่อไหร่ บัตร BankAmericard จึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวีซ่า ทุกวันนี้วีซ่าครองส่วนแบ่งตลาด 38% ของตลาดบัตรเครดิตทั่วโลก ผู้คนทำธุรกรรมผ่านบัตรวีซ่าถึง 62,000 ล้านรายการต่อปี โดยมีมูลค่ารวม 4.4 ล้านล้านดอลลาร์ ผลลัพธ์นี้พิสูจน์ให้เห็นว่าความคิดของอามาเดโอ จิอันนินีถูกต้อง การโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือชื่อแบรนด์ของคุณเอง บัตรเครดิตวีซ่าที่เรารู้จักกัน หรือบางคนก็อาจจะใช้อยู่นะครับ ตัวผมเองรีบหยิบบัตรขึ้นมาดู เป็นบัตรวีซ่าจริงด้วยครับ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ย ก็เริ่มต้นจากธนาคารเล็กๆ ที่จับกลุ่มลูกค้าชาวประมง แล้วก็ค่อยๆขยายกลุ่มลูกค้ามาเรื่อยๆ จนมีกลุ่มลูกค้าอยู่ทั่วโลกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากให้หาหนังสือเล่มไหนมาอ่านให้ฟัง ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หวังว่าเรื่องราวจากหนังสือดีๆ ที่เพื่อนๆได้ฟัง จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ และลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ